ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะ อ้างว่ากรรชัยจะเรียก20 ล้านโกรธด่าหนักอยู่นะครับอ้างว่ากรรชัยจะเรียก20 ล้านโกรธอ่ะอันเนี้ยนะครับสำหรับผมนะ ผมบอกเลยครับว่า เรื่องเนี้ย หนุ่มกรรชัยไม่น่าจะรู้เรื่องด้วย ไม่รู้เรื่องด้วยแน่นอนผมยืนยันว่าเรื่องเนี้ยถ้าจะเรื่องจะเรียกเงินหรืออะไรเนี่ยหนุ่มกรรชัย ไม่มีแน่นอน เพราะการไปออกรายการหนุ่มกรรชัย ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงิน แถมได้เงินด้วย และผมกล้าพูดนะครับอันนี้ถ้าเรื่องของการเรียกเงินเนี่ยนะผมว่ารายการต่างๆที่ออกมานะครับรายการไม่ว่าจะเป็นคนดังนั่งเคลียร์ถกไม่เถียงหรืออะไรพวกนี้รายการเหล่านี้ไม่ได้รายการอันไหนนะครับที่คุณจะต้องไปเสียเงินเพื่อจะออกรายการ อันเนี้ยมันก็จะมีแต่ไม่ใช่รายการอย่างโหนกระแสไม่ใช่รายการอย่างถกไม่เถียงไม่ใช่รายการอย่างคนดังนั่งเคลียร์หรือไม่ใช่รายการอะไรพวกนี้เพราะรายการผมบอกเลยครับคนที่เกี่ยวดำเนินคดีถูกป่ะถูกมีกระแสเรื่องแรกน่ะเชิญไปออกรายการนั้นเชิญไปออกรายการนี้อันเนี้ยคนเหล่านี้ได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ เขาจะเชิญใครมาออกรายการเขาจะต้องมีการจ่ายค่าเดินทางเท่านี้จ่ายค่าตัวเท่านี้จ่ายค่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะมีการใส่ซองเขียนเป็นเช็คเลยครับว่า อันนี้ผมยืนยันว่ารายการเหล่านี้ไม่ได้ออก แต่ถ้าถามว่ารายการเหล่านี้นะครับรายการเหล่านี้ เขาเรียกอะไรทำรายการนะครับไม่ได้ตรงไปตรงมา ไม่ได้ไอ้นี่หรือเปล่าอันนี้ก็แน่นอนครับเพราะ นะครับเขามีการตั้งธงของรายการว่าเทปนี้ จะเป็นเรื่องนี้ นะครับสมมุติว่าเทปนี้เขาจะเป็นเรื่องสองฝั่งมาคุยกันเขาก็จะเอาสองฝั่ง แต่ถ้าเกิดวันนี้อาจจะเอาเรื่องนี้มาออกด้านเดียวเขาก็จะไปในข้างในแนวนั้นเลยอันนี้คือรายการเพราะฉะนั้นวันนี้การที่บอกว่าเฮ้ยจะไปออกรายการคนนั้นคนนี้นะครับเอาไปออกรายการอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า หรือพวกนักร้องหรือพวกอ้างเนี้ยเอารายการไปอ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปออกรายการเดี๋ยวผมพาไปออกรายการได้อะไรได้นะครับเดี๋ยวได้เงินเท่านั้นเท่านี้อันเนี้ยอาจจะมีแต่รายการเขาเนี่ยนะครับรายการเนี่ยเขาไม่น่าจะข้องเกี่ยวด้วย แต่คำถามคือ อ้าวแล้วรายการจะอยู่ได้ไงเขามีค่าใช้จ่ายอย่าลืมนะครับ อย่างกับถ้าเราดูรายการโหนกระแสพอจบรายการถูกต้องไหม คุณหนุ่มก็จะเอาสินค้าตัวนั้นออกมาไม่ว่าจะเป็นเรือแป้งขนมปังมีไอสินค้านู้นสินค้านี้สินค้าเหล่านั้นแหละครับคือตัวสปอนเซอร์ให้กับรายการ ตัวสปอนเซอร์ให้กับรายการ ถูกต้องไหม เขามีสปอนเซอร์ถูกต้องครับเขามีสปอนเซอร์ นะครับเห็นป่ะเวลาที่ช่วง อะไรอ่ะช่วงที่พัก ช่วงที่พักอ่ะถ้าเราดูในอะไรอ่ะ เราดูในแพลตฟอร์ม YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราดูในแพลตฟอร์มพวกนี้เราจะไม่เห็นโฆษณาแต่ถ้าเราดูในโทรทัศน์มันจะมีโฆษณาขั้น ขั้นขั้นขั้นถูกต้องไหม หรือแม้กระทั่งว่าวันนี้ อันเนี้ยสมมุติว่าเห็นว่ารายการพี่หนุ่มเขาจะมีช่วงหนึ่งที่จะมีคนเอาสินค้าไปออกในรายการเขาไปพูดสินค้าขายสินค้าในรายการเขาพูดโปรโมชั่นในสินค้ารายการจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอันนั้นอ่ะต้องจ่ายเงิน เพื่อจะไปขายสินค้าในรายการเขา ถูกต้องไหม คนที่ไปออกรายการ มีแต่เขาจ่ายเงินแล้วให้เป็นคนที่ออกรายการ ได้ค่ารถกลับบ้านพร้อมแจกของสปอนเซอร์คือจริงๆผมบอกเลยครับ มันไม่ใช่ค่ารถหรอกครับ มันมากกว่าค่ารถครับแต่เขาเรียกกันเป็นค่ารถ แต่มันได้มากกว่าค่ารถครับเชื่อเถอะครับ นะครับเชื่อเถอะครับ มันได้มากกว่าค่ารถครับ ในการไปออกรายการเนี้ยผมถึงได้บอกว่าเอ้ยไอเรื่องของการเรียกเงิน20 ล้านเพื่อจะไปออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ และนะครับ เวลารายการเนี่ยเขาจะเอาใครไปออกเนี่ยเขาก็จะไปดูว่าเฮ้ยกันเนี้ยกระแสอะไรเรื่องอะไรเขาจะทำเรื่องอะไรเขาจะเอาตามกระแสไม่ใช่ใครนึกอยากจะไปออกก็ได้ใครอยากจะไปออกก็ได้หรืออะไรก็ได้อันเนี้ยผมบอกเลย แต่ส่วนใหญ่เมื่อ คนที่ไปออกรายการคนที่ไปอะไรถูกต้องไหมเมื่อคนจำภาพได้แล้วเฮ้ยเคยออกรายการนี้ออกรายการนี้คนเหล่านี้อาจจะแปลสภาพจากตัวเองนะครับจากคนที่เคยออกรายการไปเป็นมิจฉาชีพอะนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณเสียหายอย่างนั้นใช่ไหมโอ้ยคุณมีปัญหาอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวผมนะครับเอาเท่านี้เลยเดี๋ยวผมจะไปไอ้นี่ให้ นะครับเดี๋ยวผมจะก็ผมถึงได้บอกไง ว่าวันนี้ การที่นะครับไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้พวกใครก็แล้วแต่ที่มาแถลงข่าวแล้วเอาผู้เสียหายมาแถลงข่าวเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย พามาแถลงข่าว แต่ผู้เสียหายต้องจ่ายเงินหรือเปล่า ผู้เสียหายต้องจ่ายเงินหรือเปล่า อันนี้น่าคิดไหม ได้ค่าหัวคิวประมาณนั้นหรือเปล่า เพราะอะไรครับ เพราะเราเอาคิดหลักง่ายๆสมมุตินะครับเราอยากจะช่วยผู้เสียหายจริงเราอยากจะช่วยนี่จริงนะฮะ เราต้องพาผู้เสียหาย ไปหาเจ้าหน้าที่ ถูกต้องไหม แต่ คุณพาผู้เสียหาย มาแถลงข่าว เพื่อจุดประสงค์อะไร เพื่อจุดประสงค์อะไร สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสกใจ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เห็นชัดหรือเปล่าว่าไอ้คนเหล่านี้นะครับ มันมีจุดประสงค์ ที่พาผู้เสียหายออกมาแถลงข่าวเพื่อให้ตัวมันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า นะครับเพราะถ้ามันบอกว่าเฮ้ยมันช่วยผู้เสียหายแบบจริงจังนะครับอยากจะช่วยผู้เสียหายอยากจะทำประโยชน์ประชาชนอยากจะช่วยประชาชนนะครับดูแลประชาชนทำไมมันไม่พาผู้เสียหาย ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเลย ทำไมไม่ทำ หรือเพราะอะไรหรือยังไง แต่ทำไมไม่ว่าจะเกิดอะไรพาผู้เสียหายมาแถลงข่าวพาผู้เสียหายมานี่พอนักข่าวอยู่ตรงไหนโอ้พาผู้เสียหายมา ฮะ การที่เอาผู้เสียหายมาเนี่ย เพราะตัวมึงเนี่ยต้องการผลประโยชน์จากผู้เสียหายหรือเปล่า แล้วเอาผู้เสียหายมาอ้างว่าช่วยผู้เสียหายหรือเปล่า เพราะถ้าวันนี้ เอาผู้เสียหายมาแถลงข่าวมันได้ประโยชน์อะไรต้องเอาผู้เสียหายไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและคำถามบางทีเอาผู้เสียหายมาแถลงข่าวนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ไม่ได้พาไปหาตำรวจก็มี หรือเอาผู้เสียหายมาแถลงข่าวแล้วหลังจากนั้น มึงก็ทิ้งเขา อย่างเช่นนั้นเอามาแถลงข่าวใหญ่โตเลยโอ้อย่างงู้นอย่างนี้ออกมาแบบช่วยอย่างงู้นอย่างนี้เอามาแถลงข่าว ตอนนี้เป็นไงครับ คนเหล่านั้นถูกทอดทิ้ง คนเหล่านั้นไม่ได้รับความยุติธรรมคนเหล่านั้นเงียบหายไปหมดแล้ว เหมือนกันบริษัทดิไอคอนตอนนี้ที่พาเขามาแถลงข่าวแถลงข่าวแถลงข่าว สรุปแล้วไปยังไงต่อพวกเขาเหล่านั้นไปยังไงต่อ แล้วได้ประโยชน์อะไร แต่การแถลงข่าว มันคือสร้างกระแสสร้างแรงกดดันทำให้สังคม มันถึงได้มี ทนายนะครับ วันนี้ เมื่อกระแสสังคมบอกว่าเป็นแบบนี้ DSI กล้าเหรอที่จะตัดสินสวนกระแส เฮ้ย มันถึงได้มีทนายบางคน มันไม่ได้ยึดหลักของกฎหมาย มันไม่ได้ยึดหลักของหลักฐานนะครับ มันคือวิชาชีพของมันเองแท้ๆที่มันเป็นทนาย มันต้องยึดหลักกฎหมาย ยึดหลักของหลักฐาน แต่มันยึดกระแสสังคมเป็นหลัก มันจะทำอะไร มันจะพูดอะไร มันบอกว่ามันดูกระแสสังคม มันกูทัวร์ลง มันไม่กล้านำเสนอ มันต้องดูกระแสสังคม คุณไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเลยเหรอครับ ถ้าวันนี้นะครับ สังคมมันอาจจะเข้าใจผิดอะไรเข้าใจผิด แล้วถ้าเรามีมุมมองอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นความจริง แล้วเราไม่กล้านำพูด ไม่กล้านำเสนอ แสดงว่าวันนี้สิ่งที่พวกคุณออกมา คุณไม่ได้ทำเพื่อความถูกต้อง